เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Marvel Super War กันเหมือนเดิมนะฮะ และแน่นอนนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการปรับสมดุลฮีโร่นะ patch ล่าสุดนี้นะครับผมเป็น patch แรกของซีซั่นที่ 3 เลยนะครับ ซึ่ง patch นี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า patch นี้เนี่ยเขาปรับไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับซีซั่นที่ 3 นี้นะครับ ปกติเนี่ย patch หนึ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาเกม Marvel Super War เนี่ยเขาจะปรับประมาณสัก 7 ตัวขึ้นไปนะเท่าที่สังเกตนะครับ แต่ว่า patch นี้เนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับอยู่แค่ 5 ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผมที่ถูกปรับแล้วปรับอะไรบ้างนะครับแล้วตัวไหนเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับผมแล้วตัวไหนมันอ่อนลงนะ patch ล่าสุดนี้นะครับโอเคแต่เราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่เขาปรับกันนะครับจัดไป ฮีโร่ตัวแรกนะครับที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือ Proxima Midnight นั่นเองนะครับ Proxima Midnight เนี่ยนะครับก็เป็นฮีโร่ในตำแหน่ง jungle นะครับซึ่งProxima ถ้าดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเนี่ยนะครับก็คือว่าตัว Proxima Midnight เนี่ยนะครับผมจะมีอัตราการเล่นที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็อัตราชนะที่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยก็ถูก buff ขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับ patch ล่าสุดเนี่ย patch ที่3เนี่ย patch แรกของซีซั่นที่3เนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับนะครับมีการ buff ขึ้นนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่มเกราะความทนทานให้กับProxima นะครับให้เขาเนี่ยนะครับมี damage แรงขึ้นนะครับแล้วก็มี อะไรล่ะมีเกราะที่คอยรับ damage คอยซับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เขาได้มีการปรับนะอยู่ประมาณสัก2 skill ด้วยกันนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับ status พื้นฐานนะครับซึ่ง status พื้นฐานเนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับเกราะพื้นฐานจาก 84 หน่วยเป็น 89 หน่วยนะครับแล้วก็ได้ปรับการเติบโตของเกราะนะครับจาก 10 เป็น 10.25 หน่วยนะครับก็ได้มีการปรับขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับในส่วนของ skill ที่1นะครับ skill ที่1เนี่ยนะครับได้มีการปรับโบนัสโล่นะครับผมจากเดิมเนี่ยจะเป็น บวก 50% โบนัสการโจมตีกายภาพนะครับผมถูกปรับขึ้นมาเป็นบวก 75% โบนัสการโจมตีกายภาพนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 25% เลยทีเดียวนะครับสำหรับ skill ที่1นะครับในส่วนของโบนัสโล่ของเขานะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยนะครับได้มีการปรับ damage นะครับผมเพิ่ม damage นะครับ ซึ่งปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับปกติเนี่ย damage ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่70 105 140 175 210 245 280 บวก 45% โบนัสการโจมตีกายภาพนะครับถูกปรับขึ้นมาเป็น 85 125 165 205 245 285 และ 325 บวก 65% โบนัสโจมตีกายภาพนะครับเรียกได้ว่ามีการ ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมในส่วนของ damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์บวก damage เองนะครับถือว่าโหดขึ้นแน่นอนเลยนะครับสำหรับProxima Midnight นะครับผมของ patch นี้นะฮะ ตัวที่2นะครับที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือ Doctor Strange นั่นเองนะครับ Doctor Strange เนี่ยเป็นตัวที่ผมโคตรชอบเล่นมากเลยนะตอนที่ว่า ตัวเกมเนี่ยเขาอัปเดตเข้ามาใหม่ๆนะครับมันเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับแต่ว่า patch หลังๆมาเนี่ยก็คือว่ามันโดน nerf บ่อยนะ <laughs> จนแบบมันติดอันดับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะที่ต่ำมากที่สุดแล้วก็คนเลือกเล่นน้อยที่สุดเลยอะนะครับผม patch ก่อนหน้านู้นนะครับซึ่งมา patch นี้นะครับเขาได้มีการ buff ขึ้นอีกแล้วนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่า Doctor Strange เนี่ยเขาจะมีการทั้ง buff ขึ้นนะครับผมแล้วก็ nerf ลง buff ขึ้น nerf ลงสลับกันไปสลับกันมานะครับคือมันเป็นตัวที่มีการปรับค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยนะครับ patch นี้เนี่ยก็มีการ buff ขึ้นนะครับซึ่งก็ได้มีการ buff ไม่มากเท่าไหร่นะครับจะมีแค่ skill ที่2นะเท่านั้นนะครับที่เขามีการ buff ขึ้นนะครับก็คือ skill ที่2เนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับกลไกการเลือกศัตรูของสายฟ้านะครับให้สายฟ้าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการปรับความกว้างของ skill ที่2นะครับจาก200หลาเป็น240หลานะครับแล้วก็มีการเพิ่ม damage พื้นฐานของ skill นะครับผมจาก140 215 290 365 440 เป็น150 230 310 390 470 หน่วยนะครับเรียกได้ว่ามีการปรับ skill ที่2เนี่ยใหม่หมดเลยนะครับให้มันเนี่ย ไกลยิ่งขึ้น แล้วก็ damage แรงยิ่งขึ้นนะครับบอกได้เลยว่า skill ที่2เนี่ย แรงยิ่งขึ้นแน่นอนเลยนะครับสำหรับ Doctor Strange patch นี้นะครับหวังว่าน่าจะ เรียกให้คนมาเล่นเยอะกว่า patch ก่อนๆแน่นอนเลยนะครับสำหรับตัว Doctor Strange นะครับคือตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยก็คือว่าเริ่มเห็นบ่อยเยอะขึ้นแล้วนะสำหรับ Doctor Strange นะครับตั้งแต่ที่เขาปรับมาเนี่ยซีซั่นที่3เนี่ยนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่งไม่ค่อยเห็นเลยอะนะครับตัวนี้นะฮะก็ ลองไปเล่นดูนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากนะครับผม Lady Sif นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเป็นฮีโร่ในตำแหน่ง Jungle Fighter นะครับตัวของ Lady Sif patch นี้ก็ได้มีการ buff ขึ้นอีกแล้วนะครับหวังว่า patch นี้เนี่ยคนน่าจะเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่ง patch นี้นะครับ Lady Sif เนี่ยได้มีการเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ได้มีการลดการใช้พลังงานของ skill หรือว่า mana นั่นเองนะครับเพื่อให้ตัวของ Lady Sif เนี่ยมีโอกาสที่จะตอบโต้ทีมฝั่งตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้นนะครับ patch นี้หวังว่าคนเนี่ยน่าจะเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ patch นี้นะครับ ซึ่งตัวของ Lady Sif นะครับได้มีการปรับในส่วนของ skill ติดตัว skill ที่ 2 แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับที่เขาได้มีการปรับนะครับสำหรับ skill ติดตัวเนี่ยนะครับ skill ติดตัวเนี่ยก็เป็นการปรับ รังสีสงครามนะครับซึ่งไอ้รังสีสงครามของ Lady Sif เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโบนัส damage นะครับผมซึ่งโบนัส damage ตรงนี้แหละนะครับได้มีการเพิ่มนะครับจากเดิมเนี่ย 5% นะครับถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 7% นั่นเองนะครับแล้วก็ Skill ที่ เมื่อกี้พูดถึงไหนเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนิดนึงนะฮะรวนเลยกู <laughs> แล้วก็ปรับระยะเวลาของรังสีสงครามเนี่ยจาก 8 วิเพิ่มขึ้นมาเป็น 9 วินะครับเรียกได้ว่าเป็นการปรับเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับ skill ติดตัวนะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยได้มีการเพิ่มโบนัส damage นะครับผมจากเดิมเนี่ยมันบวกโบนัส damage อยู่ที่ 100% อยู่แล้วนะครับถูกปรับขึ้นมาเป็นบวก 110% โบนัส damage กายภาพนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าปรับขึ้นมา มากกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 10% เลยทีเดียวนะฮะ skill ที่3นะครับที่ได้มีการปรับนะครับนั่นก็คือปรับการใช้พลังของ skill นะครับหรือว่า mana นั่นเองนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ย skill ที่3เนี่ยมันจะใช้ mana อยู่ที่ 40 45 50 55 60นะครับแต่ว่าเขาปรับใหม่ให้มันเป็น 35 บทเลยนะครับไม่ว่าจะเลเวลเท่าไหร่นะครับมันก็จะกิน mana อยู่ที่ 35 นะครับสำหรับ skill ที่3นะครับแล้วก็ได้มีการปรับ damage พื้นฐานของ skill ที่ 3 ด้วยนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะเป็น 40 100 160 220 280 ถูกปรับขึ้นมาเป็น 60 125 190 255 และ 320 หน่วยนะครับ ที่เรียกว่าตัวของ Lady Sif เนี่ยมีการปรับขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ patch นี้นะครับไม่ปรับขึ้นได้ยังไงนะครับเพราะว่า Lady Sif เนี่ยมันมี skin มาใหม่นะครับเป็น skin ของคำสั่งโลโปฮิโร่ใช่ไหมนะครับก็แน่นอนละนะครับ Lady Sif เนี่ยมันอาจจะโดดเด่นนะครับใน patch นี้นะครับเพราะว่ามันมี skin มาใหม่นะครับเขาก็เลยทำให้ตัวของ Lady Sif เนี่ยคือแบบให้มันเด่นขึ้นมานะครับในซีซั่นที่ 3 นี้นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ Lady Sif นะฮะ ตัวที่4นะครับกัปตันอเมริกานะครับที่ได้มีการปรับนะสำหรับกัปตันอเมริกานะครับก็กัปตันอเมริกาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่มีการปรับเยอะเหมือนกันนะครับก็คือว่าจะปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงสลับกันอยู่งี้แหละนะครับซึ่งก็สังเกตได้จากหลายๆ patch นะครับแต่ว่า patch นี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับขึ้นอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็ปรับขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะจะมีการปรับแค่ skill ที่ 2 เท่านั้นนะครับซึ่ง skill ที่2เนี่ยนะครับเขาได้มีการเพิ่มโบนัส damage นะครับผมจากเดิมเนี่ยมันบวกอยู่ที่ 60% นะครับถูกปรับขึ้นมาเป็นบวก 65% โบนัสการโจมตีกายภาพนะครับเรียกได้ว่าบวกขึ้นมาประมาณ 5% นะครับทำให้ skill ที่2เนี่ยของกัปตันอเมริกาเนี่ยนะครับมีความเสียหายมี damage เพิ่มขึ้นแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้นจาก patch ที่แล้วไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าโหดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะกัปตันอเมริกานะครับก็ประมาณเท่านี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากสำหรับกัปตันอเมริกานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวสุดท้ายกันดีกว่า ตัวที่5นะครับกับมิสทีริโอนั่นเองนะครับมิสทีริโอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่มาใหม่เลยแหละนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ตั้งแต่ที่ตัวเกมเขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือแม่งคนบ่นโคตรเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage มันแรงบ้างมันจับทางได้ยากบ้างนะครับก็คือมันโกงจริงๆนั่นแหละนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยบ่นกันเข้ามาในช่องเราค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมิสทีโอนะครับ เรียกได้ว่ามีการปรับหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ มีการปรับในส่วนของ status พื้นฐาน ปรับ skill ที่ 2 ปรับ skill ที่ 3 นะครับ ซึ่ง status พื้นฐานเนี่ยเขาได้มีการปรับค่า HP พื้นฐานจากเดิมเนี่ยก็คือ100 1,280 นะครับ ถูกปรับลงมาเหลือแค่ 1,200 หน่วยนะครับ ก็คือว่าเลือดมันเนี่ยต่ำลงกว่า patch ที่แล้วแน่นอนเลยนะครับสำหรับเลือดพื้นฐานของตัวของเขานะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับได้มีการปรับระยะเวลาต่อเนื่องของโล่จากเดิมเนี่ยมันจะเป็น 6.5 วินาที ปรับลงมาเหลือแค่ 4.5 วินาทีนะครับทำให้ skill ที่2เนี่ยมันมีระยะเวลาของเกราะที่ลดลงไปนะครับ skill ที่3นะครับได้มีการเพิ่มเวลา cooldown ของ skill นะครับ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็น 12 11 10 9 8 วินะครับ ถูกปรับขึ้นมาเป็น 14 13 12 11 10 นะครับผมเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2 วินาทีนะครับสำหรับ skill ที่ 3 นะครับ เป็นไงนะครับมิทิลิโอเนี่ยมีการ buff ขึ้นนะครับผมไม่ใช่ดิ มีการ nerf ลงนะครับ มีการปรับลงนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ patch ล่าสุดนี้นะครับผมก็มีประมาณ 5 ตัวด้วยกันนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการปรับสมดุลฮีโร่ patch ล่าสุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับตอนนี้ผมก็ง่วงนอนแล้วนะครับผมก็หากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ